ถังแตกหนักมาก เลื่อนจ่ายเงินลามไปทุกวงการ เริ่มจากเบี้ยคนชราเบี้ยคนพิการ ลามเข้าไปเงินค่าครองชีพกยศ.ก็ไม่เข้าบัญชี ขณะที่ผู้ประกอบการภูเก็ตบอก เป็นแบบนี้อีกสี่เดือนล่มทั้งเกาะแน่นอน ถนนเงียบมืดไม่มีผู้ไม่มีคน เศรษฐกิจซบเซา จะส่งผลให้การเก็บภาษีไม่เป็นไปตามเป้า เมื่อเป็นแบบนี้ หนีไม่พ้นต้องลดเงินเดือนหรือปลดข้าราชการแน่นอน เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ เมื่อโลกออนไลน์ต่างได้พูดถึงเรื่องราวของอาการถังแตก โดนกันหมดไม่เว้นคนชราคนพิการนักศึกษา ด้านกรมส่งเสริมบอกสาเหตุรัฐไม่ใช่ถังแตก แต่เป็นเพราะคนแก่ตายช้าไม่ยอมตาย อ้าว ผิดที่ไม่ยอมตายทำให้รัฐบาลจ่ายไม่ทันซะแบบนี้ จะแก้ปัญหายังไงล่ะถ้าเป็นแบบนี้หรือให้รีบตายฮะคุณอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราววันนี้ เมื่อ Voice ที วี บอกว่า ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นชี้ผู้สูงวัยมีเพิ่มขึ้นตายช้าลง เป็นสาเหตุให้เบี้ยคนชราคนพิการไม่เพียงพอ ยันถังไม่แตก ขณะที่ New True บอกว่าสธ.แจงปมเงินเบี้ยชราไม่พอ ชี้คนแก่เพิ่มขึ้นคนตายน้อย ย้ำถังไม่แตก ขณะที่เงินนิสิตนักศึกษาประชาชาติ ดอทเน็ต บอกว่า นิสิตโอดเงินกยศ.ไม่เข้าเดือนที่สอง รัฐขาดสภาพคล่องหนักมาก ด้านชาวเน็ตโพสต์ภาพ สภาพที่ เกาะสวรรค์ภูเก็ตแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของไทย วันนี้เงียบเหมือนกับเมืองร้าง ทั้งโรงแรมมืดสนิท ใครไปพักน่าจะกลัวผีหลอกแบบนี้ เราไปดูกันทีละข่าวนะครับ วันนี้ข่าวเยอะหน่อย เรื่องแรกเรื่องราวของ เศรษฐกิจที่ทำท่าจะไม่ฟื้นเอาง่ายๆ รักกินาได้โพสต์ข้อความจากมิตรสหายท่านหนึ่งในโลกออนไลน์โพสต์ว่า ข่าววงในจากกระทรวงการคลังและเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่รัฐมนตรีปรีดีดาวฉายท่านรีบเปิดตูดแนบ เป็นแทบไม่ทัน หลังจากเข้ามารับตำแหน่งเพียง ยี่สิบเจ็ด วัน เงินเดือนคนแก่เวลานี้คลังไม่จ่ายอบต.เทศบาลสำรองไปก่อนแล้วอบต.กับเทศบาลเงินหมดเงินเดือนคนแก่คงต้องงดจ่าย เงินเดือนลูกจ้างข้าราชการทั่วประเทศจ่ายต่อได้อีกไม่เกินสามเดือน มกราปีหกสี่ข้าราชการไทยจะเจอกับการตัดลดเงินเดือนเป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากกี่เปอร์เซ็นต์อาจตัดทีเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ นับว่าอาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย จะกู้มาจ่ายก็กู้ได้ไม่อีกไม่กี่ล้านบาทกู้มากกว่านี้ก็ทำไม่ได้เพราะทะลุเพดาน จี ดี พี ไปแล้ว หมายเหตุขณะนี้สิ้นเดือนกันยายน หกสาม หมดเวลาผ่อนผันการชำระหนี้แล้ว ลูกหนี้ธนาคารลูกหนี้ไฟแนนซ์ต้องเริ่มผ่อน แต่ลูกหนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรายได้เงินจะกินแทบไม่มีจะเอาที่ไหนไปจ่ายหนี้สถาบันการเงิน ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอยากฟ้องก็ฟ้องมาอยากยึดก็ยึดไปขอเก็บเงินไว้เอาไว้ให้ลูกกินข้าวดีกว่า สรุปถ้าไม่ยืดเวลาชำระออกไปมีหวังหนี้เสีย เอ็น พี แอล ล้นธนาคาร คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือธนาคารเพราะอะไร เพราะ เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียของลูกค้าธนาคารมีเท่าไหร่ ธนาคารพาณิชย์ต้องเอาเงินสดสำรองไปค้ำหนี้กับธนาคารชาติเต็มจำนวน ยกตัวอย่างเป็นหนี้ธนาคาร X อยู่ห้าร้อยล้านหากไม่ชำระหนี้ทำให้เกินเวลาที่ผ่อนผันหนี้ห้าร้อยล้านก้อนนี้ต้องถูกให้เป็น เอ็น พี แอล พอเป็น เอ็น พี แอล ธนาคาร X ผู้ปล่อยกู้ต้องนำเงินสดสำรองของธนาคารไปวางไว้ที่ธนาคารชาติจำนวนห้าร้อยล้านเท่ามูลค่าหนี้เพื่อค้ำประกันหนี้ก้อนนี้ เมื่อกลับมาเป็นหนี้ปกติธนาคาร X ก็จะถอนเงินสดห้าร้อยล้านที่วางกับธนาคารชาติออกมาได้ หมายความว่าธนาคารใดมีหนี้เสีย เอ็น พี แอล มากๆธนาคารนั้นจะสูญเสียสภาพคล่องของเงินสดสำรองในธนาคารไป เพราะต้องขนเงินสดไปค้ำประกันหนี้ที่ธนาคารชาติโอกาสที่ธนาคารนั้นจะล้มจึงเป็นไปได้สูงมาก ฉะนั้นหากไม่ต้องการให้หนี้ เอ็น พี แอล ล้นประเทศล้นธนาคารพาณิชย์รัฐบาลต้องประกาศยืดระยะเวลาชำระหนี้ออกไปยาวๆนานๆเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้และช่วยเหลือธนาคารไปด้วยพร้อมกัน ระบบการเงินธนาคารของไทยจึงจะอยู่ได้ต่อไป เมื่อบวกกับต้นปี สองห้าหกสี่ จะมีคนตกงานอีก สิบถึงสิบห้า ล้าน ทุกคนล้วนเป็นกำลังหลักของครอบครัวทั้งนั้น ปี หกสี่ นรกบนดินของจริงกำลังจะมาเยือน กอดงานกอดเงินสดเอาไว้แน่นๆ อย่าใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นโดยเด็ดขาด ขอให้ทุกคนทุกท่านผ่านพ้นปัญหาครั้งนี้ไปได้ด้วยอย่างปลอดภัย ซี อาร์ มิตรสหายท่านหนึ่ง นั่นคือข้อความที่รักกี้นานาได้โพสต์ อีกเรื่องราวหนึ่งของ สำนักงานเขตประชาสัมพันธ์เขตห้า เลื่อนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไปต้นปีหน้า เหตุเพราะต้องดันมาตรการคนละครึ่งกระตุ้นจับจ่ายเร่งด่วนออกมาก่อน นายระวรแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า กระทรวงการคลังได้เลื่อนเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ออกไปเป็นปลายปี สองห้าหกสาม หรือต้นปี สองห้าหกสี่ ขณะนี้กระทรวงการคลังได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้ดำเนินการโครงการคนละครึ่ง ที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจปลุกกำลังซื้อโดยการที่รัฐบาลช่วยค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเป้าหมาย สิบห้า ล้านคน ซึ่งจะต้องออกมาในเดือนตุลาคมนี้ เลื่อนนะครับ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับทราบไปด้วย นั่นก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ออกมาทำให้พากันช็อกไปทั่ววงการ อีกเรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องของนิสิตไม่ได้รับเงินค่าครองชีพจากเงินกู้กยศ ประชาชาติ ดอทเน็ต ได้โพสต์ว่า นิสิตโอดเงินกยศไม่เข้าเดือนที่สอง รัฐขาดสภาพคล่อง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจมอเกษตรโพสต์มีนิสิตแจ้งว่าเงินกยศไม่เข้ามาสองเดือนแล้ว ชาวเน็ตโยงรัฐขาดสภาพคล่อง หลังมีข่าวเลื่อนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่เพจ เฟซบุ๊ก มอเกษตรได้โพสต์ข้อความระบุว่า มีเพื่อนๆ inbox เข้ามาแจ้งว่าเงินกยศยังไม่เข้าเป็นเดือนที่สองแล้ว ใครเจอปัญหาเหมือนกันบ้าง นอกจากเบี้ยคนยังชีพคนชราคนพิการแล้ว นี่ลามถึงกยศด้วยหรือไม่ยังไงครับ จากนั้นมีผู้มาแสดงความคิดเห็นว่าได้รับการโอนเงินจากกยศล่าช้าเหมือนกัน บอกว่ายังไม่เข้าเหมือนกันครับ ส่งเอกสารตั้งนานแล้วงงมาก อีกท่านหนึ่งบอกว่าปีที่แล้วของเราไม่เข้าสองเดือนไปเข้าที่เดียวเดือนพฤศจิกายนรวบมาเลยสามเดือน อีกท่านหนึ่งบอกว่าของเขาไม่เข้าสี่เดือนแล้วปกติเข้าวันที่หกแต่หลังๆนี่เลื่อนมาตลอด อีกท่านหนึ่งบอกว่าเทอมที่แล้วก็ตกเบิกไปสามเดือน เทอมนี้เขาว่าเพิ่งส่งรายชื่อให้กับธนาคารตอนต้นเดือนกันยานี่แหละ ผมว่าเริ่มโยงกันมั่วแล้วนะตกลงมันเข้าไม่เข้ายังไงครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าหลานเจอค่ะเงินไม่เข้าเหมือนกัน จากนั้นมีผู้แสดงความคิดเห็นว่าสถานศึกษาต้องส่งเอกสารกู้ยืมไปให้ธนาคารก่อนกยศ.ค่อยโอนเงินค่าครองชีพในเดือนที่สองเป็นเงินคนละก้อนไม่เกี่ยวกับเงินชราและเงินคนพิการ เมื่อตรวจสอบไปที่เว็บไซต์กยศ.พบข้อมูลระบุว่าการโอนเงินกู้ยืมกรณีค่าครองชีพโอนเข้าบัญชีผู้กู้ยืมทุกเดือน ส่วนเงินค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายเกี่ยวเนื่องกับการศึกษาโอนเข้าบัญชีสถานศึกษา โดยการโอนค่าครองชีพกองทุนจะโอนค่าครองชีพเดือนแรกให้กับผู้กู้ยืมในสามสิบวัน นับตั้งแต่วันที่สถานศึกษาทำการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลแบบลงทะเบียนในระบบ e-Student Loan เรียบร้อยแล้วสถานศึกษาต้องจัดส่งเอกสารที่กู้ยืมให้ครบถ้วนให้ธนาคารโดยเร็ว หากธนาคารไม่ได้รับเอกสารกู้ยืมภายในสามสิบวันกองทุนจะอดหยุดการโอนเงินค่าครองชีพในเดือนที่สองเป็นต้นไป ขณะที่การโอนเงินค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายเกี่ยวเนื่อง กองทุนจะโอนให้แก่สถานศึกษาทุกวันที่ห้า สิบห้าและยี่สิบห้าเมื่อธนาคารตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารตรงกับข้อมูลที่ได้รับจากระบบ e-Student Loan อย่างไรก็ตามหลายคนแสดงความเห็นว่าปัญหาการโอนเงินกยศ.ล่าช้าเกี่ยวกับการขาดสภาพคล่องของรัฐบาล ก็เงินไม่มีกรมบัญชีกลางบอกมาเลื่อนไม่มีกำหนด อีกท่านหนึ่งบอกว่าเงินค่าใช้จ่ายรายงวด ของทุนพวอหลังย้ายจากวชยังไม่ได้ค่ะหลายคนออกค่าเดินทาง conference ต่างประเทศเกือบแสนตั้งแต่ก่อนโควิดจนตอนนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน บางคนปิดทุนแล้วยังไม่มีเงินคืนเข้ามาเอ๊ะยังไงยังไง ท่านต่อไปบอกว่า ได้ข่าวมาว่า ไม่มีเงินคลังรออยู่รอเงินกู้ เงินแก่คนแก่เงินคนพิการก็ให้รอไปก่อน อีกท่านหนึ่งบอกว่างบปีหกสามประเมินไว้แบบโลกสวย ตัวเลข สามจุดสาม ล้านล้านเงินเลยขาดสภาพคล่องแทนที่จะตัดงบข้าราชการก่อนไปตัดสวัสดิการประชาชนครม.ห่วยแตกไม่เห็นหัวประชาชน อีกท่านหนึ่งบอกว่ากรมบัญชีกลางเรื่องจ่ายเบี้ยยังชีพคนชราคนพิการยอมรับว่างบประมาณไม่เพียงพอ และสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นายประยูรรัตนเสรีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการให้กับคนพิการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม มีความจำเป็นต้องเลื่อนการจ่ายเงิน โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้โอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณที่มาจากรายการอื่นมาจ่ายเป็นเงินเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุแล้วโดยจะเร่งรัดจ่ายให้แล้วเสร็จในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ต้องจับตาดูว่าเงินที่โอนมาโอนมาจากไหน ถ้าโอนมาจากการเบิกจ่ายงบประมาณการก่อสร้างผู้รับเหมาก็ต้องซวยต่อไปเพราะไม่ได้รับเงิน ยุ่งตายห่าแบบนี้ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นและเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งนี้เกิดจากกรมบัญชีกลางได้มีการปอกประกาศ ว่า ประกาศการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ กรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบข้อมูลการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม เรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีงบประมาณไม่เพียงพอ วงเล็บไม่ต้องเถียงกันครับงบไม่เพียงพอไปถามแล้วบอกว่าคนแก่ตายช้า จึงจำต้องขอจัดสรรงบประมาณเพิ่ม เมื่อกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้รับงบประมาณพร้อมแล้วกรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ทันที วงเล็บภายในเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นาทีนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่ากระพริบตา ในเมื่อคนชราต้องกินข้าวทุกวัน มาตอนนี้ต้องเลื่อนจ่ายจากต้นเดือนไปเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สามสัปดาห์ให้เอาน้ำลูบท้องไปพลางๆคนพิการซึ่งปกติไม่มีรายได้ใดๆอยู่แล้วในการเลี้ยงชีพอาศัยเงินก้อนนี้ประทังชีวิตมาตอนนี้ก็ใช้วิธีการเดียวกันเอาน้ำลูบท้องไปพลางๆนะครับขออภัยในความไม่สะดวก นิสิตนักศึกษาที่กู้เงินกยศ ต้องมีเงินค่าครองชีพ ใช้จ่ายใช้กินใช้อยู่ซื้อมาม่ามาประทังชีวิต วันนี้เงินไม่เข้าอีกแล้วเป็นเดือนที่สองคำตอบแบบเดียวกันเอาน้ำลูบท้องไปพลางๆนะครับ ส่วนคนที่ตั้งใจจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเพราะวันนี้ตกงานกลายเป็นคนจนแล้วตอนนี้เลื่อนไปไม่มีกำหนดนะครับรอไปก่อน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ โดนกันหมดทั่วหน้าคนชราคนพิการนักศึกนิสิตนักศึกษา เลื่อนการจ่ายเบี้ยคนชราเบี้ยคนพิการเบี้ยค่าครองชีพ หนักกว่านั้น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนจนที่เพิ่งตกงานใหม่ ก็เลื่อนออกไปไม่มีกำหนด เหตุผลรัฐบาลบอกว่าเป็นเพราะคนแก่ตายช้าไม่ยอมตาย โอ้ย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  ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือ YouTube เป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์ในการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนในห้วงเวลานี้ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ